กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะเอลิน่าเอสไฟเบอร์นะฮะรูปร่างดีทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ครับ
กลับมาหล่อมาสวยหุ่นดีนะฮะ เมื่อคืนนั่งกินข้าวกัน แล้วก็กับน้องๆหลายคนที่น้ำหนัก100กว่าโล
เออ
160 โล120 โล100 โลนิดๆนะฮะเขาบอกว่าเขาออกกำลังกายทุกอย่างแล้วเนี่ย
ครับ อืม
มันไม่ลง
อืม
อันนี้พูดเรื่องจริงนะมันไม่ลง หนูออกกำลังกายหนูทำทุกวิถีทางแล้วพี่เต๋าไม่เคยลงพอหนูอายุ30ขึ้นไปเลย25ขึ้นไป30ไปเสร็จปั๊บเนี่ยทำยังไงก็ไม่ลง
อืม
แล้วก็กินหนักกว่าเดิม
อืม
นะฮะออกกำลังกายก็ไม่ลงเหมือนพี่เนี่ยออกกำลังกายหนัก2 เดือน
อืม
ลงโลเดียวไม่ได้นะไม่ได้ไม่ไหวจริงๆมันต้องมีตัวช่วยวันนี้ก็เลยได้มาเจอนี่เลยนะฮะเอลีน่าเอสไฟเบอร์ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของเจ้าของเขาก็คือน้องเมลนะฮะรัชยาภาผู้บริหารเอลีน่าชอย
อืม ครับ อืม
คือเธอเนี่ยไปที่เกาหลีแล้วเธอได้ไปกินองุ่นพันธุ์มัสแคท องุ่นพันธุ์มัสแคทมันจะหวานหอมกรอบอร่อยเธอก็บรรเจิดไอเดียว่าถ้าเกิดเธอทำผลิตภัณฑ์ที่อร่อยเหมือนองุ่นพันธุ์มัสแคทรสชาติเหมือนพันธุ์มัสแคทเลยแต่กินแล้วผอม
อืม
กินแล้วพุงยุบ
อืม
กินแล้วเซลลูไลท์หายมันต้องดีแน่เลยเธอก็เลยให้โรงงานผลิตมาเลย
อืม ครับ เออ
ซึ่งเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานแล้วก็มีอย.ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
นะฮะและตัวเธอก็การันตีว่าตัวเธอกินเนี่ย1 เดือนเธอลงไป5 กิโล
โอ้
พี่ก็ไม่เชื่อพี่ก็เลยกินทุกวันสิ่งแรกที่เห็นก็คือ1พุงหายนะฮะแล้วก็น้ำหนักมันก็ค่อยๆลงไป
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ตัวมันเริ่มเล็กลงเล็กลงทีละนิดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เธอพูดเนี่ยเอ๊ะมันทำได้ยังไงแล้วก็ไปดูว่าเอ๊ะมันทำได้ยังไง
อืม อืม
เพราะว่าเขาใส่สารสกัดจากพืชผักผลไม้เนี่ยนะฮะเป็นออร์แกนิกเนี่ยนะฮะ 100% กว่า30 ชนิดเขาจะไปดึงแป้งไขมันน้ำตาลออกมานะฮะแล้วก็เขาจะมีตัวพรีไบโอติก
อืม
FOS เนี่ยนะฮะไปปรับสมดุลลำไส้ทำให้เราเนี่ยขับถ่ายได้อย่างมีความสุข
ครับ
คนที่ไม่เคยชมสินค้าใครเลยอย่างแม่ลีน่าส่งไปให้กินลังหนึ่งแม่บอกอร่อยมากกินแล้วโอเคกินแล้วถ่ายปกติแล้วทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่ากินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอย่างเอลีน่าเอสไฟเบอร์แล้วรู้สึกอร่อยอยากจะกินอีกแก้ว
อืม
แต่เราให้กินแค่วันละแก้วเท่านั้นก่อนนอนนะฮะ
อืม
วันนี้ใครอยากจะลองทานและจะใกล้หุ่นเนี่ยกลับมาดีเหมือนเดิมเรามีโปรโมชั่นพิเศษฮะ
วันนี้โปรโมชั่นครับราคาข้างกล่อง690 บาทไม่ขายครับคุณเมย์บอกว่ามารายการเราลดเลยครับเหลือเพียงกล่องละ390 บาทเท่านั้นนะฮะและที่สำคัญนะครับบอกเลยว่าวันนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะครับเป็นโปรโมชั่นต้อนรับเดือนแห่งความรักวันวาเลนไทน์แบบนี้นะฮะ
อร่อยมาก
ซื้อเอลิน่าเอไฟเบอร์นะครับจำนวน 4 กล่องเนี่ยนะฮะราคา
อร่อย
1,560 บาทแถมแก้วปรับอุณหภูมิฟรีไปอีก1แก้วด้วยนะครับใครสนใจรายละเอียดด้านล่างนี้โทรได้เลยครับ 2915549 นะครับหรือที่ Line @elina รวมถึงเพจ Facebook Elina H Fiber เพจบริษัทนั่นเองนะจ๊ะ
ค่ะนะคะอ่ะมากันต่อเลยค่ะ
เอาละครับเราไปดูคู่กรณีของคุณพ่อของคุณไวท์ ณวัชร์นะฮะที่เคยขับรถเฉี่ยวชนน่ะ
อ๋อ
หนุ่มไวท์ไงนักแสดงไงนะฮะขึ้นศาลนัดแรกปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ
ค่ะ
ล่าสุดมีความคืบหน้านะฮะในคดีดังกล่าวแล้วล่าสุดคุณพ่อและคุณแม่ของนักแสดงหนุ่มไวท์เนี่ยนะครับก็รวมถึงคู่กรณีได้มีการขึ้นศาลเป็นนัดแรกซึ่งเป็นนัดคุ้มครองสิทธิ์นะครับสอบคำให้การและก็สืบพยานเรียกได้ว่าเป็นการเผชิญหน้ากันอีกครั้งของฝั่งหนุ่มไวท์และก็คู่กรณี ภายหลังจากการที่นะครับในชั้นศาลเนี่ยมีการให้การผ่านไปประมาณ 3 ชั่วโมง ทางด้านของคุณทนายแป๊ะเองนะครับทนายความส่วนตัวของพ่อและแม่หนุ่มไว้เนี่ย
ค่ะ
ก็ได้มาให้ข้อมูลกับสื่อ
ค่ะ
บอกว่าในวันนี้เนี่ยตัวจำเลยนะฮะจำเป็นต้องมาศาลซึ่งเขาก็ได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและขอสู้คดี
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่ทางอัยการยื่นฟ้องไป 3 ข้อหาด้วยกันนะครับ
ค่ะ
คือ 1. ขับรถประมาทด้วยความหวาดเสียว
เออ
ทำร้ายร่างกาย
เออ
และทำให้เสียทรัพย์
เออ
ซึ่งวันนี้ฝ่ายคู่กรณีบอกเลยว่ายังไม่มีการยื่นเอกสารว่าเป็นผู้ป่วยทางจิตเวช
ค่ะ
คาดว่าอาจจะยื่นในนัดหน้านะครับซึ่งในนัดนั้นเนี่ยจะได้รู้แนวทางการต่อสู้คดีของอีกฝ่ายแล้วว่าจะงัดข้อไหนออกมาต่อสู้บ้าง
ค่ะ ค่ะ
สำหรับในวันนี้นะครับก็คือเมื่อวันที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสองฝ่ายได้มีการเผชิญหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะก็ไม่ได้มีการทักทายไม่ได้มีการสบตาไม่ได้มีการปฏิสัมพันธ์อะไรต่อกันเลย
ค่ะ
ที่สำคัญยังไม่มีการขอโทษกันด้วย
ค่ะ
หรือขอไกล่เกลี่ยใดทั้งสิ้นก็ไม่ได้พูด
ค่ะ
น่าจะเชื่อว่าเขาน่าจะคิดว่าเขาเนี่ยจะสู้เพราะเขาไม่ได้ทำผิด
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามครับตามแนวทางการต่อสู้คดีเนี่ยตนก็ค่อนข้างมั่นใจครับว่าตนเนี่ยเป็นฝ่ายชนะอันนี้ทนายแป๊ะบอกนะฮะเพราะว่าพยานหลักฐานที่อยู่ในมือโดยเฉพาะพยานบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ครบครันเหมือนกัน
อืม ค่ะนะคะก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปเพราะเราก็พูดเลยไม่ได้
เห็นมันเงียบไปพักหนึ่งเนาะแต่ก็ต้องรอศาลเขาทำงานนะ
ข่าวต่อไปเถอะค่ะ
โอเคนะครับเอาละฮะเราไปดูนะครับคุณทรายเจริญปุระดีกว่าครับ
ทำไมอ่ะ
ชนะอีกคดีแล้วนะฮะคู่กรณีชดใช้ค่าเสียหายโพสต์ขอโทษ200
ค่ะ
วันนะฮะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้นะครับนักแสดงสาวชื่อดังอย่างคุณทรายเจริญปุระเองนะครับเคยดำเนินคดีทางกฎหมายฟ้องเรียกค่าเสียหายกับชาวเน็ตที่โพสต์ข้อความด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายเข้าข่ายหมิ่นประมาทครับจนขึ้นศาลได้มีการนะตัดสินให้ชนะมาหลายคดีและ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดก็ชนะเหมือนกันครับเพราะได้มีการแชร์ข้อความจากคู่กรณีผ่านเพจ Facebook ส่วนตัว
ค่ะ
หลังศาลตัดสินให้ชนะคดีหมิ่นประมาทโดยทางคู่กรณีได้มีการโพสต์ข้อความขอโทษลงบนพื้นที่โซเชียลส่วนตัวของตัวเอง
ค่ะ
ก่อนที่นักแสดงสาวจะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าศาลเนี่ยตัดสินแล้ววันนี้นะครับกับคดีหมิ่นประมาทของคุณกัลยารัตน์กับคุณทราย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเดือนกรกฎาคม 63 ค่ะ
ค่ะ
โดยคุณกัลยารัตน์เนี่ยนะครับต้องโพสต์ขอโทษเราเป็นเวลา 200 วัน
ค่ะ
และชำระค่าเสียหายตามที่ตกลงกันไว้
ค่ะ
ก่อนที่เพจ Facebook นะฮะจะมีการเผยรายละเอียดเพิ่มเติมว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ทรายเจริญปุระนักแสดงระดับสากลมากด้วยความสามารถคือผู้ชนะ10 ทิศในทุกคดีที่โพสต์ผ่านโซเชียลหมิ่นประมาทและเธอรวมถึงบุพการีด้วยถ้อยคำหยาบคายนั่นเอง
ค่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้ฟ้องกันสนั่นหวั่นไหวไปหมดถ้าไปด่าเขานะ จำเลยทุกคนเนี่ยก็นะในที่สุดก็ต้องยอมรับสารภาพว่าได้กระทำความผิดจริงนะครับแล้วก็ได้สำนึกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เสียใจเป็นอย่างยิ่งนะทุกรายพูดแบบนี้หมดเลยนะฮะต่อหน้าคุณทรายและยินยอมชดใช้ค่าเสียหายตามที่ตกลงกัน
ค่ะ ค่ะ
โดยที่จะไม่มีข้อโต้แย้งใดๆรายแล้วรายเล่าเนาะก็ยังมีคิวต่อไปเพราะเห็นก็มีคนด่ากันเยอะเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะนะครับเพราะว่า เรื่องของการฟ้องหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนี่ยก็เดี๋ยวก็ต้องรอบางคนก็เขาก็มาศาลนะคะ
ครับ
คู่กรณีก็มาศาลแต่บางคนคู่กรณีก็ไม่มาศาลนะคะอย่างน้องอะไรนะที่ร้องเพลงอยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบอ่ะ
อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบ
เขาเล่าให้ฟังคนนั้นสัม
เฟรมวันเดอร์เฟรมเหรอ
วันเดอร์เฟรมเขาก็บอกว่าคู่กรณีของเขาไม่มา ได้สัมภาษณ์เขาเขาบอกคู่กรณีเขาไม่มา
ครับ
ที่ไปหมิ่นประมาทเขาก็ไม่มาหายไปเลย ก็อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบเหมือนกัน ไม่มาเขาไม่มา
เหมาะกับชื่อเพลงของเธอเลย
มันไม่บางคนเขาก็มานะคะบางคนเขาก็ไม่มานะคะ มันแล้วแต่คนน่ะนะคะไม่ใช่ว่าเขาจะมาทุกคนนะคะแต่ก็เป็นกำลังใจให้ทรายด้วยนะคะเธอก็ฟ้องนะคะ โอมก็น่าจะฟ้องบ้างนะคะก็เมื่อคืนก็มีคนมาคอมเมนต์ใน
ฟ้องใคร
YouTube เยอะนะ
ว่า
บอกน้องโอมเดี๋ยวนี้โอ้ยสู้พี่เต๋าได้แล้วนะนู่นนี่นั่นนะ
ไม่เคยสู้หรอกมันเป็นบริบท
นะน้องโอมเนี่ยเดี๋ยวนี้นะโอ้โหเป็นรับแบบเต็มเหนียวเลย
ทำไม รับอะไร
อ่ะ
รับอะไร
รับว่าเป็นนี่ไงรับว่าไม่ได้เป็นเกย์
โอมเคยรับด้วยเหรอ
ก็มึงรับไงว่ามึงไม่ได้เป็นเกย์มึงก็รับ
โอมบอกว่าโอมไม่มีเพศ
เฮ้ยอีโอมมึงหยุดเถอะ
<laughs> บอกไม่มีเพศไม่ได้เป็นหญิงไม่ได้เป็นชายไม่ได้เป็นเกย์
เป็นตุ๊ดเนาะโอเคจบ
ไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้น
แม่คนไม่มีเพศนี่ก็คือพวกนี้นะ พวก LGBT นะ
อะไรนะ
LGBTQ
ไม่หรอกก็แค่เราไม่มีเพศไง
เฮ้ยโยมมึงเลิกเพ้อเจ้อ
<laughs>
มึงเลิกเพ้อมึงจะไม่มีเพศแล้วบัตรประชาชนมึงขึ้นชื่อด้วยอะไรมึงจะไม่มีเพศได้ยังไง
นาย ไม่ตามบัตรคือเราเป็นนายไง
ไม่เอาอยากเป็นนางสาว
ไม่
ไม่รู้แล้วเอามาคุยไม่เข้าใจโอมอยากเป็นตุ๊ดโอเคนะ
<laughs> นะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะคะต้องขอขอบคุณเอลิน่าเอสไฟเบอร์นะคะ
ครับ
บอกไว้ก่อนเลยว่าเขาเนี่ยมาปรึกษาพี่เต๋าบอกพี่เต๋าหนูขาย800ได้ไหมฉันบอก800ไม่มีใครซื้อเลย600ได้ไหม600วางไว้เลยค่ะ ให้ตายก็ไม่มีใครโทรมานะคะแล้วหนูต้องขายเท่าไหร่จาก690หนูต้องลดเหลือเท่าไหร่ลดเหลือเท่าไหร่คะ
วันนี้นะครับ1กล่องจาก690เหลือเพียง390 บาทต่อกล่องเท่านั้นนะครับ
นี่
และที่สำคัญครับมีโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะฮะซื้อเอลีน่าเอสไฟเบอร์จำนวน4กล่องเราจะแถมแก้วปรับอุณหภูมิไปอีก1แก้วนะฮะในราคา 1,560 บาทโปรสุดคุ้มแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวครับสนใจโทรได้เลยเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วนะครับ
ใช่
0932915549 Line แอดที่เอลีน่าหรือเพจ Facebook เอลีน่าเอสไฟเบอร์เพจบริษัทติดต่อรายละเอียดติดต่อโปรโมชั่นติดต่อเป็นตัวแทนกับที่นี่จบครบที่นี่ครับ
นะฮะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ